ตัวแบบไหนให้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกความสัมพันธ์นะคะ วันนี้อันดับแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ นั่นก็คือให้คุณมองตัวเองมีคุณค่าค่ะ high value ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไรนะคะ ก็สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาใหม่เลยค่ะ เพราะมันไม่มีผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนนะคะ ที่ชอบคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรดีนะคะ และพอคุณรู้ว่าตัวเองมีอะไรดีแล้วนะคะ ให้เพิ่มข้อดีนั้นนะคะ ของคุณลงไปเลยอีกเท่าตัว เพิ่มไปเลย สาม เท่า ห้า เท่า เช่น คุณเป็นคนที่มี knowledge นะคะ มีความรู้นะคะ ก็ให้สร้าง self confidence ค่ะ ว่าเฮ้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจไปไหนมาไหนคุณก็มั่นใจ แล้วพอคุณรู้สึกดีกับตัวเองแบบนี้ค่ะ มันจะเกิดแรงดึงดูดอะไรบางอย่างทำให้คุณเข้าหาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบดูแลตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีไปเลย ทำหุ่นให้มัน firm ไปเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้แล้วมันจะเกิด มันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ฮอตนะคะ แฟนคุณก็จะรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะคุณฮอตไงคะ แฟนคุณก็จะรู้สึกมีความเสี่ยงว่ากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไป และถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็ให้คุณเป็นคนที่อย่าคาดเดาอะไรได้ อย่าทำตัว routine ไปที่ไหนมาไหนเนี่ยบอกหมดรู้หมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น คุณอ่านหนังสือใช่ไหมคะ อ่านไปสามหน้าแล้วคุณคาดเดาในหนังสือเล่มนั้นทุกอย่างแล้วเนี่ยว่ามันจะจบยังไงนะคะ มันก็ไม่แบบน่าค้นหาใช่ไหมคะ คลิปที่แล้วนะคะ part สองนะคะทำตัวแบบไหนให้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกความสัมพันธ์ค่ะ ข้อ สาม เลยนั่นก็คือ อย่าสูญเสีย social circle ค่ะ อย่าสูญเสียโลกของคุณนะคะ อย่าให้ใครมาเป็นโลกทั้งใบของคุณค่ะ ดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบตัวเขา ดวงจันทร์ก็ไม่ได้หมุนรอบตัวเขา เพราะฉะนั้นคุณเหมือนกันค่ะ อย่าโฟกัสกับเขาแค่สิ่งเดียว อย่าโฟกัสกับเขาแค่คนเดียว เพราะมันจะทำให้คุณสูญเสียแรงดึงดูดค่ะ อย่าเป็นของตายให้ใครนะคะ ที่สำคัญค่ะ คุณต้องมี passion กับตัวเองนะคะทำอะไรที่นอกเหนือบ้านนะคะ เวลาที่คุยแชทหรือเขาโทรมาก็อย่าเพิ่งรับเร็วเกินไป ผู้หญิงก็อาจจะเว้นไว้ ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยรับ แล้วบอกว่าทำเล็บอยู่ทำสวยอยู่ ผู้ชายก็อ่านหนังสืออยู่พัฒนาตัวเองอยู่นะคะ ให้คุณมีโลกของคุณบ้างนะคะ คือการทำแบบนี้มันจะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ แล้วเขาจะรู้สึกแบบอยากรักษาคุณ แล้วก็อยากดูแลคุณ อยากเก็บคุณไว้ อยากค้นหาคุณเรื่อยๆค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ